หลังจาก COVID ระบาดจนเกิดผลกระทบทางสังคมและเศรษฐกิจไปทั่วโลก ซึ่งแน่นอนว่าในวงการภาพยนตร์ก็หนีไม่พ้นด้วยเช่นกัน หนังฟอร์มใหญ่หลายเรื่องต้องเลื่อนฉาย โรงภาพยนตร์ไม่สามารถเปิดทำการตามปกติได้อยู่นาน ส่งผลให้ตั้งแต่ปี 2019 ไม่มีค่ายหนังค่ายไหนที่สามารถทำรายได้จากหนังโรงทั่วโลกได้ถึง 3,000 ล้านเหรียญอีกเลย แต่ในที่สุดเมื่อเข้าสู่ Q3 ของปี 2022 ก็มีค่ายหนังที่สามารถทลายกำแพง 3,000 ล้านยุคหลัง COVID ได้สำเร็จเป็นค่ายแรกแล้วนั่นก็คือ Universal แม้ค่ายลูกโลกจะดูไม่มีหนังเต็งหรือหนังทำเงินที่น่าตื่นเต้นมากนักแต่ Universal ก็แทบจะไม่มีหนังใหญ่ที่เจ๊งเลยทุกเรื่องสามารถทำเงินได้ในระดับค่อนข้างดีขึ้นไปทั้งหมด โดยจากการสรุปรายได้หนังตลอดปี 2022 ถึงวันที่ 14 สิงหาคม ผลปรากฏว่าหนังของ Universal สามารถทำเงินทั่วโลกไปได้ถึง 3.02 พันล้านเหรียญแล้ว หัวหอกในการทำเงินของ Universal มาจาก Jurassic World Dominion ที่แม้จะลุ่มลุ่มดอนดอนย่ำแย่กว่าทุกภาคในไตรภาค The Quell แต่ก็ยังทำเงินไปแล้ว 974.5 ล้านเหรียญ ครองอันดับ 2 หนังทำเงินทั่วโลกประจำปีนี้อยู่ รวมทั้งสามารถทำเงินในจีนได้ 157 ล้านเหรียญ ซึ่งนับเป็นสถิติหนังต่างชาติที่ทำเงินสูงสุดประจำปีนี้นับถึงปัจจุบัน Minions Rise of Gru ที่ทำเงินไปแล้ว 790.4 ล้านเหรียญ รั้งอันดับที่ 4 หนังทำเงินสูงสุดทั่วโลกปี 2022 The Bad Guys อีกหนึ่งแอนิเมชันจากค่าย DreamWorks ที่ทำเงินทั่วโลกไป 246.8 ล้าน The Black Phone หนังสยองขวัญทุนต่ำที่ทำเงินไปทั่วโลก 152.7 ล้าน Nope ที่ปัจจุบันทำเงินไป 113.9 ล้าน และกำลังเริ่มโปรแกรมออกฉายในตลาดต่างประเทศ Ambulance ที่ทำเงินทั่วโลก 51.3 ล้านเหรียญ Marry Me ที่ทำรายได้ทั่วโลกไป 50 ล้านเหรียญ ที่เหลือก็เป็น